ท่าที่สาม เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้ปวดท้องและข้อเท้า และแก้ลมปวดศีรษะ ท่านี้เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเคลื่อนไหวของข้อไหล่เป็นไปด้วยดี และเมื่อฝึกได้ครบชุด เป็นการบริหารไหล่ คอ อก ท้อง และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตที่ศีรษะและแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับอก ห่างจากอกหนึ่งฝ่ามือ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆชูมือเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจสักครู่ พร้อมกับดัดมือประสานกันเหนือศีรษะให้หงายขึ้น ผ่อนลมหายใจออกพร้อมๆกัน ค่อยๆวาดมือทั้งสองข้างออกจากกันไปทางด้านหลัง ค่อยๆงอแขน กำมือมาวางไว้ที่บั้นเอวทั้งสองข้าง สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมใช้กำปั้นกดบริเวณเอวทั้งสองข้าง กลั้นลมหายใจสักครู่ พร้อมกับกดเน้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายการกดกำปั้น เลื่อนตำแหน่งที่กดไปทางกลางหลังทีละน้อย จนกำปั้นชิดกันที่บริเวณกลางบั้นเอว ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง